ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของวันเด็กนะครับผมก็กำลังนัดเด็กๆว่าจะพาเด็กไปท่องเที่ยวสักนิดหน่อย
เด็กที่ไหนคะพี่
ก็เด็กประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้าไม่ใช่คือเด็กจริงๆอาจารย์จะพาไปเที่ยวนะจ๊ะแต่ว่าเผอิญรอยังไม่มาก็เลยแวะมาร้านน้องยูก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ร้านเนี่ยเข้ามาปุ๊บโอเห็นมีผลมงผลไม้นะฮะอาหารขนมนี่น่าทานวิบวับตลับเมตรขนาดนี้มานี่ต้องแนะนำอะไรครับ
มา Baker Gonna Bake ก็จะต้องลองเป็นทาร์ตมะม่วงนะคะ ข้างในจะมีเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนที่เราทำเองแล้วก็เป็นมูสค่ะ
อืม
แล้วด้านบนเนี่ยของเราจะเป็นจัดวางด้วยมะม่วงสุกจัดเป็นดอกกุหลาบ
อืม แล้วเครื่องดื่มนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง
เครื่องดื่มของทางร้านที่เป็น signature จะเป็น Cold Play in Paradise ค่ะ ประกอบไปด้วยอะโวคาโดจากดอยสามหมื่นนะคะแล้วก็จะมีเป็นน้ำผึ้งค่ะของเราจากทางเชียงใหม่ค่ะ
อืม โอ้ชอบไปตรงดอยสามหมื่นนี่แหละดูราคาแพงดีถ้างั้นขออนุญาตไปดูวิธีการทำหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะนำอะโวคาโดที่ได้มาจากดอยสามหมื่นกล้วยและผลไม้ต่างๆ นำมาผสมกับน้ำผึ้ง ปั่นรวมกัน แล้วเทลงในถ้วยใส คนไทยผลิต มั่นใจคุณภาพ แค่นี้ก็ได้เครื่องดื่มที่สดชื่นแล้วค่ะพี่ตี๋อ้วน
คุณผู้ชมครับลองแวะมาชิมดูนะครับที่นี่เขามีขนมทำจากผลไม้นะครับแล้วก็เครื่องดื่มน่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับมาได้ที่ร้าน
Baker Gonna Bake ค่ะ เปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สามทุ่มนะคะ สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ ช่วงกลางซอย
อ่า แวะมานะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์จาก อี พี พี นะครับหนึ่งชุดใหญ่มอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
ท่านแอมคุณผู้ชมครับ ต้องเคยเหมือนผมแน่นอนนะครับเวลาซื้อน้ำพริกกะปิมาทานแล้วเนี่ยนะครับทานไปแล้วผักหมดแต่ว่ายังเหลือน้ำพริกอยู่แล้วไงครับตื่นมาก็ต้องกินข้าวคลุกน้ำพริกอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครับผมจะนำน้ำพริกนะฮะที่เหลือติดตู้เย็นนี่นะครับแต่เวลาเหลือเนี่ยต้องเก็บในบรรจุภัณฑ์ที่ดีนะครับสะอาดใช้ดีมีคุณภาพเราจะได้นำกลับมาทานใหม่อย่างทรงคุณค่าวันนี้พอดีรู้จักร้านกินข้าวครับเขาจะทำเมนูใหม่ปรับปรุงใหม่ให้กับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแต่ว่าร้านกินข้าวเนี่ยมีกับข้าวอะไรน่ากินบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนไหม
ช่วงปรับปรุงใหม่ สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
ร้านกินข้าวร้านอาหารไทยๆที่อร่อยทุกคำทำจากใจกับเมนูไทยแท้แบบโบราณและเมนูพื้นบ้านหลากหลายภาคเมนูขึ้นชื่อสุดพิเศษต้องลองอย่างหมูฮ้องสูตรดั้งเดิมชาวใต้ พะแนงซี่โครงหมูพริกแกงทำเองรสชาติจัดจ้านไข่คว่ำลูกเขยสูตรเฉพาะของร้านที่ไม่เหมือนใครอาหารที่นี่ขอบอกเป็นรสมืออารมณ์เหมือนทานข้าวอยู่ที่บ้านอบอุ่นเลยแหละครับร้านกินข้าว สวัสดีครับคุณแคน
สวัสดีครับพี่ตีครับ
นี่เป็นเจ้าของร้านกินข้าวนะครับจริงๆมีเมนูเยอะมาก
เมนูเยอะครับเกือบร้อยเมนูครับมีอาหารไทยโบราณอาหารไทยพื้นบ้านก็เยอะครับพวกวัตถุดิบที่แบบเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านนะครับเราจะใช้เยอะครับ
อืมโอ้ อืม แล้วก็มีเอกลักษณ์ในการแต่งร้านด้วย
ครับ
ที่ข้างฝานี่เป็นอะไรฮะ
ข้างฝาก็จะเป็นลายฉลุพวกลายโบราณนะครับเหมือนลายขันอย่างนั้นนะฮะ
นั่นไงผมว่าแล้วมันเหมือนขันที่เราไปเล่นสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับขันที่เราบางทีไว้รดน้ำไว้อย่างเงี้ยเป็นเหมือน identity เป็นเป็นตัวแทนของเราด้วยไม่ว่าจะเป็น
อืม
จานชามขันที่เราไว้ดื่มน้ำเราก็เอามาตกแต่งที่ร้านเต็มไปหมดเลยครับ
อืม ทีนี้ผมมาในวันนี้จะมารบกวนนะฮะ
ครับยินดีครับ
คือง่ายๆเลยเนี่ยตะกี้บอกคุณผู้ชมไปแล้วและเชื่อว่าหลายคนนะที่ดูรายการนี้อยู่ก็ต้องเคยแบบเนี้ยคือซื้อน้ำพริกกะปิมากิน
ครับ
กินไปเวลาเรากินแล้วก็ประหยัดไงกินทีละน้อยจุ่มทีละนิดกินทีละน้อยจุ่มทีละนิดผักหมด
ครับ
เหลือน้ำพริก
ครับ
ปิดใส่ภาชนะสวยๆอย่างนี้บรรจุภัณฑ์ดีๆแช่ตู้เย็นเอาไว้พรุ่งนี้มาคลุกข้าวกินแล้วทำแบบนี้บ่อยๆมันก็เบื่อ
ครับ ครับ ครับ
คือเลยวันนี้จะมาขอไอเดียให้ร้านกินข้าวเนี่ยปรับแล้วก็ปรุงใหม่ง่ายๆเป็นอะไรสักอย่างให้ผมได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยววันนี้น้ำพริกพี่ตี๋อ้วนเนี่ยเราจะมาทำเป็นแกงรัญจวนครับเป็นเมนูโบราณครับ
มันจะดูแบบฟังดูแล้วมันยากนะแกงรัญจวนเนี่ย
โอ้ไม่ยากเลยครับง่ายมากจริงๆแค่น้ำพริกกะปิถ้วยหนึ่งแล้วก็มีเนื้อสัตว์เนี่ยออกมารับรองเป็นแกงอร่อยแล้วทุกคนที่มาทานที่ร้านจะต้องบอกว่ามันรัญจวนแล้วมันก็จะคิดถึงนะครับ
อืม อืมแกงนี้นะถ้าจำไม่ผิดนี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ใช่ครับ
ประวัติมันคือยังไงฮะ
จริงๆสูตรที่เราตามมาเนี่ยเราทำเนี่ยเราทำตามชื่อหนังสือชีวิตในวังของหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์นะครับก็สมัยนั้นเนี่ยเขาจะชอบผัดเนื้อ
ครับ อืม
นะครับท่านก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเนื้อเหลือก็เอาน้ำพริกที่เหลือตรงนั้นน่ะมาแกงลงไปเลยแล้วตั้งไฟให้ร้อน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ใช้โหระพาเนี่ยดับกลิ่นคาวเนื้อ
อ๋อ
นะครับรสชาติเนี่ยให้ออกนำสามรสจัดก็คือจะมีเปรี้ยวมีหวานแล้วก็มีเผ็ด แล้วก็เค็มเนี่ยมันเค็มกะปิอยู่แล้วก็คือมีทุกรสเขาบอกว่าถ้าเกิดกินเร็วๆเนี่ยเห็นดาวแต่ถ้ากินร้อนๆเนี่ยสำลัก
อืม อ๋อ <laughs> อ๋อ
ครับแต่ว่ากลิ่นทั้งหมดเนี่ยพอกินเสิร์ฟในโต๊ะวันนั้นเนี่ยก็จะมีคนกลับมาแล้วก็ให้น้ำหอมเป็นที่ระลึกบอกว่ากลิ่นมันรันจวนใจมากแล้วก็ให้คิดถึง
ทานแล้วคิดถึงว่างั้นเถอะแต่มันยากหรือเปล่าแกงรัญจวน
ครับ เดี๋ยวพี่ตี๋อ้วนทำนะผมว่าอันเนี้ยง่ายมาก
ง่ายเลยใช่ไหม
อันนี้ก็น้ำซุปนะครับ
น้ำซุปธรรมดา
น้ำซุปธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ใส่ลงไปนะฮะ
ผมใส่น้ำซุปอ่ะลองมันร้อนนิดนึงครับ
อ่าเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วฮะ
ทีนี้เนี่ยน้ำพริกแต่ละบ้านผมคิดว่ารสชาติก็ไม่น่าเหมือนกันนะครับผมใส่สักสองช้อนดีกว่าครับ
อืม อ่าสองช้อนนะครับเอาน้ำพริกใส่น้ำซุปแค่นี้เหรอครับ
นะครับ อ้าวนี่จะเสร็จแล้วครับ
ฮะ จะเสร็จแล้ว
ยังยังยังอันนี้ก็ร้อนแล้วเร็วไป
ตกใจเลย
อ่ะน้ำพริกมันค้างคืนกะปินะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาค้างคืนเวลาเราอุ่นควรจะอุ่นให้มันเดือดนิดนึงเพื่อให้แบคทีเรียมันตายขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะใส่เนื้อเอาเป็นว่าไม่ต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะถ้าแกงรัญจวนเนื้อสุกร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะ
อืม แต่ไม่อร่อย
เนื้อมันจะเหนียวไป อย่างนี้นะครับผมวันนี้เราใช้เนื้อน่องลายพี่ตีปรุงหน่อยนะครับผมใส่น้ำปลาลงไปเลย
ครับ น้ำปลาสักช้อนโต๊ะหนึ่ง
ผมจะชอบใส่มะนาวมากกว่าน้ำปลานิดนึง
อ่า
จริงๆมะนาวควรจะใส่ตอนหลังนะครับเพราะว่ามัน
อ่าเดี๋ยวมันจะขม
มันจะขมใช่อ่ะน้ำตาลหน่อยให้มีรสชาติ
น้ำตาลทรายหน่อยอ่าโอเคอุ้ยง่ายอ่ะ
อ่ะตะไคร้หน่อยอันเนี้ยควรจะใส่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวชูรสขึ้นมาเลยแต่เราซอยให้ละเอียดหน่อยนะครับใส่นี่เลยครับโรยกระเทียม
ตะไคร้ซอย โรยกระเทียมครับบ้าแม่เจ้านี่มันเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวโรยด้วยพริกโดดพี่ตี๋อ้วนชิมได้นะครับลองดูว่าขาดรสอะไรไหมครับพี่ตี๋
อืมผมว่าอร่อยแล้ว
เวลาเราทานน้ำพริกกะปิเนี่ยทุกบ้านเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีทั้งรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสเผ็ดแต่อันเนี้ยมันไม่ได้มาเป็นถ้วยไงฮะแล้วมันมาเป็นน้ำซุปเลยแล้วก็ซดได้ทานกับข้าวร้อนๆนี่อย่าบอกใครอ่ะ
แม่เจ้าจากน้ำพริกเหลือในตู้เป็นมูลค่าใหม่เลยแค่มีเนื้อหมูก็ได้ใช่ไหม
เนื้อหมูก็ได้ครับ
เนื้อหมูก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อวัวนะครับเสร็จแล้ว
แต่แต่แนะนำว่าให้เป็นพวกเนื้อสัตว์สีแดงมากกว่าเพราะว่ากลิ่นกะปิมันจะได้เข้าไปในเนื้อพวกนี้
มาต้องขอบคุณร้านกินข้าวคุณแคนมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ง่ายมากๆแต่ถ้าเกิดอยากทานอาหารไทยอร่อยอร่อยอาหารไทยโบราณที่เขาแบบว่าใส่ใจตั้งใจทำมาได้ที่ร้าน
ได้ที่ร้านกินข้าวนะครับอยู่ Central Festival ครับอยู่ชั้นจี
อ่า
นะครับเลียบทางด่วนรามอินทราครับ
ถ้าเกิดว่ามาปุ๊บบอกว่าโอ้โหเพิ่งดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวมาเลยแวะมาทาน
ต้องบอกด้วยนะครับว่ามาดูจากรายการตี๋อ้วนชวนหิว
ครับ
ลดอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โหถึงเมื่อไหร่ฮะ
ปลายกุมภาครับ
สิ้นเดือนกุมภาเลยคุณผู้ชมมาปุ๊บมาแวะทานอย่าลืมเอ่ยคำว่าตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้เรามีถ้วย
ครับ
อี พี พี จี พี บี เอส นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดและตรงนี้นะครับเรายังมีเกมสนุกๆนะครับมอบเตาไฟฟ้าให้หนึ่งเครื่อง
ได้เลยครับ
ถ้าเลือกได้คือเป็นของสมนาคุณถ้าเลือกผิดเป็นของสมน้ำหน้าคุณถ้าเลือกผิดนะครับจากเตาไฟฟ้าจะกลายเป็นถ่านนะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มีสองป้ายหนึ่งและสองเลือกเบอร์อะไรครับป้ายที่หนึ่งที่ผมถือนี่ถ้วย จี พี พี เอส ใสขนาดสองร้อยกรัมและหนึ่งร้อยกรัมนะครับส่วนป้ายที่สองนะของคุณแคนเป็นถ้วย พี อี ที ใสสามออนฝาในตัวนะครับถ้าเจอเครื่องหมายคำว่าโดนรับไปเลยเตาไฟฟ้าจากออโต้ถ้าเกิดว่าไม่โดนถ่านนะครับ
เปิดเลยได้ไหมครับลุ้น
พร้อมนะ <laughs> อ่ะพร้อมหนึ่งมาเลยครับสองสามไม่โดนไม่โดนไม่โดนนะฮะป้ายโดนอยู่นี่ครับโอ้โห
งั้นผมต้องรับถ่านใช่ไหมครับ
ครับใช่ฮะเพราะว่าเจ้าของร้านนี้เป็นคนเอาถ่านนะครับ
โอเค